มาเดี๋ยวสุ่มให้ดูนะครับสำหรับคนที่ ดวงแบบไม่ดีหรือต่ำกว่าสัก 80% ก็คือนั่งลงก่อนนะครับ เพราะคนดวงดี กำลังจะโชว์ให้ดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมพูดเลยไม่ต่ำกว่า 85 นะครับผม ใครได้เกิน 85 นี่ก็คือ ถือว่าเป็นวงในวงเล็บแล้วก็คือในส่วนน้อยละ และผม โชว์ให้ดูว่าผม ก็อยู่ตรงนั้น ผมโชว์ทริคนะ คือถ้าอยากให้มันหมดเยอะๆอะให้เราดูเลขเว้ย เราต้องกดไอ้ทันเลขนะเว้ย สังเกตว่าเลข4จะชัดมาก และฉะนั้นเราก็ต้องหาเลขที่หลังเลข4นะ พอหลังเลข4ปุ๊บ มันจะขึ้นไปเลข8นี่คือเรื่องจริงนะ ดูนะดูนะ ให้เลข4มาก่อน เรียบร้อยมาแล้ว เห็นปะผมไม่ได้โม้ ผมไม่ได้โม้ ผมได้ 90% อย่าลืมว่าผมตั้งไว้แค่ 85 แต่ทำไมผมได้ 90 ผมชิลเพราะผมรู้ไง การกดอะดูดิได้เป็นไง ได้ที่ของถูกๆนะครับ เหมือนแบบโลเซลอะมาเป็นชื่ออันละ45เพชรอะโคตรคุ้มกดไปเลยอะใครได้ตามผมก็กดตามมา อะโทเค็นยัดไปเลย200คือเรารู้กันอยู่แล้วอะครับคนดู คุ้มๆอะ คือสามารถกดได้แบบไม่คิดได้เลยอะแต่ผมขอคิดด้วยแล้วกัน ถ้าบางทีเราสิ้นเปลืองไปอะเดี๋ยวขอซื้อไว้เลยแล้วกันอะ ไม่ต้องอิจฉากันที่พี่ได้ 90% นะครับ เพราะว่า บุญน่ะคนมันทำแบบกุศลไว้เยอะอะชาติที่แล้วอะชาติที่แล้วผมอะ เป็นเทวดานี่แหละ แต่พอที่ผมมาอยู่ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์เพราะผมแบบไปเล่นนางฟ้าไว้ไง ผมก็ทิ่มไปเลย เออผมก็เลยต้องลงมาชดใช้กรรมในโลกนี้นะครับ เออ อันนี้คือผมไม่ได้โม้นะ ใครไม่เชื่อกันแล้วแต่นะครับผม ทุกคนมีสิทธิ์ไม่เชื่อได้ครับ เป็นตุเป็นตะเลยเชียว โอเค อะ ก็ซื้อตามนี้ ซื้อหมดเลยถ้า flex คืออะไร <laughs> แต่ก็อันอื่นผมน่าจะเอาครบหมดแล้วนะครับ โอ้ยมีดมินาโตะ เมื่อกี้ผมเอามินาโตะไปแล้วใช่ป่ะ เฮ้ยทำไมผมหลง ผมลืมไปหมดแล้วว่ะ มีแล้ว เอ้ากูกดตอนไหนเนี่ย โอเค มันก็คือตู้ของมินาโตะนั่นแหละ แล้วก็จะมีพวกท่านิดหน่อย ไสสตรีทหญิง เอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมแม่งดวงโคตรดีอะคนดู คือไม่ต้องอิจฉาข้านะ นี่โทเค็นเหลืองแล้ว หลายตู้ใช้โทเค็นเหลืองไอ้พวกตู้มาใหม่ ไฮบบุ๊กนี่คือไม่ต้องละโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องละ โอเค หมดกันกี่เปอร์เซ็นต์พิมพ์เม้นต์มาใครเยอะกว่าผมอะไม่มีดอก